อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคมนะคะ นักเรียนชั้นป.3 นะคะ ก็จะกลับมาพบกับคุณครูในวิชาตารีคนะคะ วิชาตารีคนะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านดุอาด้วยนะคะ ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา อามีน วิชาตารีควันนี้นะคะ เราก็จะเรียนบทที่ 5 นะคะ เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ1คาบแต่คุณครูคิดว่านักเรียนยังจำไม่ได้นะคะ คุณครูก็เลยต้องเรียนอีกครั้งนะคะ บทที่ 5 นะคะ การบูรณะกะบะห์นะคะ การบูรณะกะบะห์นะคะ มาดูนะคะ ใจความเนื้อหาของเรื่องนะคะ การบูรณะกะบะห์ในย่อหน้าที่1นะคะ ในช่วงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ก้าวเข้าสู่วัยหนุ่มนะคะ ได้เกิดนะคะ เหตุการณ์อะไรไฟไหม้นะคะ เหตุการณ์ไฟไหม้นักเรียนก็จำคำหลักคำว่าไฟไหม้ตัวสีแดงนะคะ พอคุณครูถามว่าในช่วงที่ท่านนบีเข้าสู่วัยหนุ่มนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนักเรียนก็ จำคำหลักได้ไฟไหม้มันก็ทำให้นักเรียนทำไมคะ อธิบายต่อได้นะคะ ไฟไหม้นะคะทำให้อาคารกาบะเนี่ยเสียหาย ประชาชนชาวมักกะเนี่ยนะคะ ก็ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจทำอะไรคะ บูรณะนะคะ บูรณะก็คือซ่อมแซมนั่นเองนะคะ ตัดสินใจบูรณะอาคารกาบะขึ้นใหม่นะคะ เมื่อใกล้เสร็จนะคะ เมื่อการซ่อมแซมหรือว่าบูรณะเนี่ยใกล้เสร็จนะคะ เผ่าต่างๆนะคะ ก็เริ่มต่อสู้กันอ้าวต่อสู้กันทำไมล่ะ เพราะทำไมคะ เพราะพวกเขานะคะไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าใครควรจะได้รับเกียรตินะคะ เป็นผู้ยกอะไรคะคำหลักนะคะ ที่เขาทะเลาะกันในเรื่องอะไรคะ ยกอะไร ยกฮะจารอนอัสวัดนะคะฮะจารอนอัสวัดนะคะ ก็คือ เนี่ยในการยกฮะจารอนอัสวัดเนี่ยกลับเข้าที่เดิมนะคะพวกเขาทะเลาะกันเรื่องนี้ต่อสู้กันเพราะเรื่องนี้นะคะ ไม่รู้ว่าใครควรจะได้รับเกียรติเป็นผู้ยกฮะจารอนอัสวัดกลับเข้าที่เดิมนะคะ ฮะจารอนอัสวัดคืออะไร อีกหนึ่งคำถามนะคะฮะจารอนอัสวัดนะคะคือหินดำที่ถูกส่งมาจากสวรรค์ อันนี้คือคำตอบนะคะฮะจารอนอัสวัดนะคะคือหินดำที่ถูกส่งมาจากสวรรค์นะคะ ผู้ทรงความรู้คนหนึ่งนะคะ ก็ได้เสนอความเห็นว่า คนแรกนักเรียนจำคนแรกนะคะที่เข้ามายังอาคารกะบะห์ในตอนเช้า เขาจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะยุติการต่อสู้อย่างไร นะคะผู้คนนะคะก็ยอมรับนะคะแล้วก็เป็นความคิดที่ดีนะคะยอมรับว่าเป็นความคิดที่ดี ก็ทำตามที่ผู้รู้คนนี้ได้เสนอนะคะก็คือถ้าคนแรกที่เข้ามายังอาคารกะบะห์นะคะในเช้าวันต่อไปนะคะจะให้คนนั้นแหละเป็นผู้ตัดสินใจนะคะว่า จะทำอย่างไรกับฮัจญะรอนอัสวัดนี้นะคะ เช้าวันต่อมาเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่มายังอาคารกะบะห์เป็นคนแรกในเช้าวันต่อมาก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะคะคราวนี้เมื่อเป็นท่านนบีแล้วนะคะผู้คนนะคะก็ต่างสงสัยว่าท่านจะทำอย่างไรนะคะท่านนบีก็ได้ทำการอะไรคะกางผ้าลงบนพื้นนะคะแล้วนำหินดำนะคะก็คือฮัจญะรอนอัสวัดนะคะวางตรงกลางผ้าวางไว้ตรงกลางผ้านะคะท่านก็เรียกให้หัวหน้าของทุกเผ่าทำไมคะจับชายผ้านะคะเพื่อยกหินดำขึ้นพร้อมๆกัน เมื่อยกหินดำไปถึงที่ที่เหมาะสมที่จะวางแล้วนะคะ ท่านนบีเนี่ยก็ยกหินดำขึ้นนะคะแล้วก็นำมาวางในจุดที่กำหนดนะคะทุกคนก็ต่างพึงพอใจนะคะที่ปัญหานี้นะคะได้รับการแก้ไข นะคะเพราะเป็นการแก้ไขใช่ไหมคะที่ดีแล้วก็ยุติธรรมนะคะทุกคนก็ต่างพึงพอใจแล้วก็ยอมรับในการแก้ไขอันนี้นะคะอันนี้คือเหตุการณ์ การบูรณะกะบะห์นะคะ นักเรียนมาดู มอบหมายงานให้นักเรียนอ่านหน้าที่138ก็เป็นเรื่องราวของการบูรณะกะบะห์เนี่ยแหละนะคะ และให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่139นะคะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่าจงบอกว่าประโยคต่อไปนี้นะคะถูกหรือผิด นะคะ ถ้าผิดนะคะก็ให้แก้ให้ถูกคุณครูจะอ่านให้ฟังยกตัวอย่างนะคะ ข้อ1กำแพงของกะบะห์ได้รับความเสียหายจากหินก้อนใหญ่นักเรียนคิดว่าประโยคนี้ถูกหรือผิดคะ แน่นอนผิดใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนไปว่าผิดแล้วนักเรียนก็แก้ให้มันถูกก็คือ ถ้ามันยาวไปนักเรียนก็เอาให้ได้ใจความนะคะไม่ใช่นักเรียนเขียนผิดไฟไหม้ ผิดได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ นั่นแหละก็ทำแบบนี้นะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ บรรดาเผ่าในมักกะฮ์ตัดสินใจบูรณะกะบะห์ อันนี้ถูกไหมคะ ถูกนะคะ ชาวมักกะนะคะ ตัดสินใจบูรณะกาบะ อันนี้ก็ไม่ต้องแก้ เพราะว่าข้อความถูกอยู่แล้วนะคะทำแบบนี้ ข้อ3ฮัจรอนอัสวัดนะคะ เป็นหินสีเทา ถูกหรือผิดคะ ผิด นักเรียนก็เขียนว่าฮัจรอนอัสวัดเป็นหินสีจุดจุดจุดนักเรียนก็ต่อไปนะคะแบบนี้นะคะ วิชาตารีควันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ คุณครูขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์